วันนี้นะคะพี่จะพาน้องๆมาตกไข่มุก หรือมาหาไข่มุก กันค่ะทุกคน ไข่มุกนะคะที่เราสามารถไปคราฟเบ็ดได้ค่ะ จะมีไข่มุกสีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งให้เรามาที่อ่าวรอดลิสเลยเป็นอันดับแรก เสร็จแล้วให้เราเลือกเรือ หรือบางคนไม่อยากใช้เรือก็สามารถเดินไปหรือว่ายน้ำไปก็ได้นะคะ โดยที่จุดที่เราตกเนอะจะอยู่ข้างๆนะคะ ข้างๆกับอ่าวรอดลิสเลย โดยที่เราจะไปทางขวามือนี่นะคะ ตรงข้างหน้าพี่นี่เลย แล้วก็เลี้ยวขวาไปนิดหนึ่งก็คือให้เราเลาะขอบเกาะไปนะเลาะแบบว่าขอบเกาะ ง่ายๆค่ะทุกคนให้เข้าใจก็คือเลาะขอบเกาะไปเลยค่ะ สังเกตง่ายๆ หากใครเปิดเรดาร์นะคะ ก็จะมีคำว่าครับขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้เปิดเรดาร์นะคะ จะมีเกาะขึ้นมาค่ะ เป็นใกล้ๆกับอ่าวรอดลิสเลย นี่เราก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ สังเกตง่ายมาก คือไม่ใช่เกาะเล็กๆนะ เป็นเกาะที่ใหญ่พอสมควร นี่ค่ะ เรดาร์ก็จะขึ้นแบบนี้เลย ส่วนเกาะก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ครับนะคะ ตรงนี้เราสามารถตกได้เลย ถามว่าไข่มุกทั้ง 7 ลูก ใช้เหยื่ออะไรใช้เบ็ดอะไรนะคะ ใช้ดวงค่ะทุกคน เบ็ดอะไรก็ตกได้ค่ะ เหยื่ออะไรก็ตกได้แต่อยู่ที่ดวงค่ะทุกคน พี่ไม่รู้นะคะ พี่เป็นอะไรนะคะ พี่สามารถตกได้ทุกสีเลย ยกเว้นสีสุดท้ายหรือสีรุ้งนั่นเองค่ะ เราจะรู้ได้ไงคะว่าเราตกได้นะคะ อันดับแรกนะคะ คือเราตกไปแล้วเห็นไหมคะ สังเกตตรง bobber เรานะคะ จะเป็นฝาหอยหรือว่าเลข 3 สีน้ำตาลน้ำตาล หรือบางทีอาจติดแถบอาจจะเป็นสีอื่นค่ะ แต่ถ้าธรรมดาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ส่วน เครื่องหมายที่ตกใจขึ้นข้างบนเราจะเป็นสีแดงนะ ทุกอันเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ และเราจะรู้ได้ไงอะว่าเราได้สีอะไรบ้าง ก็คือเวลาเราจับหอยขึ้นมา เราถึงจะรู้ค่ะว่าไข่มุกข้างในเป็นสีอะไรนั่นเองค่ะ เหมือนสุ่มจากหอยอีกทีค่ะ เพราะเราตกขึ้นมาเราจะได้เป็นหอยธรรมดา แล้วมาเหมือนแงะไข่มุกให้อัตโนมัติเหรอ ก็แงะออกมาอย่างเงี้ยเราถึงรู้นะคะ ว่าข้างในหอยไข่มุกเป็นสีอะไรนั่นเองค่ะ นี่พี่ก็ได้ไข่มุกมาธรรมดามาเนอะ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองไปค่ะ ถ้าไม่ธรรมดาเป็นแบบไหนอ่ะ จะขึ้นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ จะขึ้นเหมือนกันสีแต่ภาษาอังกฤษจะเปลี่ยนเนอะ เหมือนเขาบอกว่ามันคืออะไรเนอะ ไอ้ธรรมดาอีกแล้ว ขอแบบไม่ธรรมดาหน่อยสิ จะได้รู้นะคะ ให้เราสังเกตนะคะทุกคน เห็นไหมคะ จะเป็นมูฟนะคะ ก็สีม่วงนั่นเองค่ะ คือเราจะมาสุ่มแบบนี้เอา เราจะไม่รู้นะคะว่าเราจะได้ไข่มุกสีอะไรนะคะ เราต้องมานั่งสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ เหมือนเราประเมินราคาเลยทุกคน มันไม่แน่นอนเลยอ่ะ อันนี้ได้เป็นโรสนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ แล้วพี่อ่ะตกได้จนครบทุกอันนะคะ ยกเว้นอันสุดท้ายก็คือสีลุงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ก่อนหน้านี้น้องโปรดมาตกกับพี่ น้องโปรดได้สีลุงแล้วก็ไปเลย ก็คือใช้เบ็ดเหมือนกัน เหยื่อก็พอๆกัน อันนี้เป็นออโรรานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็น้องโปรดก็ได้สีลุงไปเฉยเลย แต่พี่อ่ะพยายามตกหลายเซิร์ฟมาก พี่ก็ไม่ได้สีลุงค่ะ พี่ขาดอันสุดท้ายอย่างเดียวอันที่คาเป็ดเนอะ ก็คือไม่ได้นะคะ แต่น้องโปรดได้จากจุดนี้ แล้วใช้เบ็ดแบบเดียวกับพี่ด้วย ส่วนเหยื่อน้องโปรดใช้เป็นสาหร่ายค่ะ น้องโปรดก็ได้มา อยู่ที่ดวงจริงๆด้วยค่ะทุกคน และถามว่าดวงออโรราช่วยอะไรไหม สำหรับคนอื่นอาจจะช่วยค่ะทุกคน แต่สำหรับพี่ไม่ช่วย ดูสิคะ ไปดูกัน พี่ก็พยายามตกแล้วนะ มีทั้งออโรรา มีทั้งดาวนะคะทุกคน แต่ก็ตกจนหมดออโรรา ตกจนหมดกลางคืนแล้วอะทุกคน ก็ไม่ได้อะ ไม่รู้พี่เป็นอะไรกับอันสีลุ้งหรืออันสุดท้ายอะค่ะทุกคน หรือไข่มุกอันที่7อะ ตกไม่ได้สักที ไม่มีดวงค่ะ ไม่เชื่อเราไปดูอีกออโรรานะคะ พี่ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เป็นอีกออโรราหนึ่งนะ ก็เปลี่ยนเซิร์ฟเหมือนกันค่ะ คือใช้เบ็ดไทเดนเลยนะคะ เนื่องจากมีโชคเยอะนะคะ โชค150เนอะ แล้วก็ใช้เหยื่อในการเพิ่มโชคอีก แล้วก็มีออโรราอีก พี่ก็ตกไม่ได้นะคะ ไม่รู้เพราะอะไร เพราะไม่มีดวงค่ะ ก็จะประมาณนี้เนอะ ก็สรุปง่ายๆนะคะ ไข่มุกทั้ง7อันนะคะ ตกตรงนี้นะคะ ใช้เบ็ดและเหยื่ออะไรก็ได้นะคะ แต่ใช้ดวงเป็นพิเศษค่ะ ประมาณนั้นค่ะทุกคน แล้วไข่มุกอันที่7หน้าตาเป็นไง โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ ก็อันที่น้องโปรดถือเลย สามารถเอาไปค้าเป็ดได้ แต่พี่ไม่สามารถตกได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีลุงเนอะ ถามว่ารู้ได้ไง เราต้องจับหอยขึ้นมาก่อน แล้วก็มาสุ่มอีกทีเนอะ ถึงจะรับรู้ได้ว่าเป็นสีลุงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูในสมุดของพี่ด้วย ว่าพี่ได้ครบจริงค่ะ แต่อันสุดท้ายพี่ไม่ได้ ก็จะมีไข่มุกธรรมดานะคะ ที่ตกง่ายๆเลย แล้วก็ไข่มุกสีทองค่ะ ก็ไม่มีรายละเอียดบอกนะทุกคนแต่ละอย่างอะว่าชอบอากาศไหนหรือชอบตกตอนฤดูไหนไม่มีบอกนะคะทุกคน คือเขาไม่มีเลยอะไม่รู้เพราะอะไร ก็เรียบๆอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ อันสุดท้ายก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าตัวน้องโปรดให้ดูนะคะ ว่าอันสุดท้ายก็ไม่มีรายละเอียดบอกนะคะว่าจะใช้เหยื่ออะไรตกหรือตกภูมิภาคอากาศไหนเนอะนี่ค่ะ ก็อยากจะโชว์ให้ดูอีกรอบ <laughs> เห็นไหมคะ ก็จะเป็นกลมๆนะคะ มีเพชรข้างในนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่น้องโปรดตกได้มานะคะ สวยมาก สวยจริงอะ่ะ เอาไว้โชว์คนอื่นได้เลยเนี่ย <laughs> เอาไข่มุกไปขิงกับคนอื่น นี่เราถึงแบบว่าต้องเอาไข่มุกไปขิงกับคนอื่นแล้วเหรอ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูเลยค่ะ นี่ค่ะคืออันสุดท้าย รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมคะ ก็ไม่มีบอกเนอะว่าใช้เหยื่ออะไรหรือชอบสภาพอากาศแบบไหนนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษนะคะ พี่แปลออกมาแล้วเนอะเป็นไข่มุกที่แวววาวโดดเด่น มีข่าวลือว่ามาจากส่วนลึกที่สุดของแอตแลนติก คือไม่ได้บอกรายละเอียดไว้เลยค่ะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่มีวิธีการตก Golden Sea Pearl นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ พี่จะได้ไปตกค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ